ต้อกระจกเกิดจากความเสื่อมตามอายุนะครับ จะพบได้ในผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป แต่อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันก็สามารถพบภาวะต้อกระจกในผู้ที่มีอายุน้อยได้ ซึ่งวิธีการผ่าตัดนะครับ แบ่งย่อยได้ออกเป็น 2 วิธีครับ ซึ่งวิธีแรกคือวิธีการผ่าตัดแบบแผลเล็ก สำหรับต้อกระจกนะครับ คือภาวะที่เลนส์ตาของมนุษย์นะครับ มีการขุ่นลงตามอายุนะครับ ซึ่งเมื่อเลนส์ตาขุ่นแล้วนะครับ จะทำให้แสงไม่สามารถเข้าผ่านเลนส์ตาไปสู่จอประสาทตาได้ทำให้การมองเห็นแย่ลงได้นะครับ ซึ่งต้อกระจกเกิดจากความเสื่อมตามอายุนะครับ จะพบได้ในผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป แต่อาจพบในผู้ที่มีอายุน้อย หรือผู้ที่มีภาวะความผิดปกติทางพันธุกรรม หรือผู้ที่คลอดจากมารดาที่มีภาวะติดเชื้อในขณะตั้งครรภ์ได้ครับ สาเหตุแรกก็คือการได้รับแสงแดดหรือรังสี UV มากเป็นเวลานาน 2. ภาวะโรคประจำตัว เช่น ภาวะเบาหวาน ข้อ 3 โรคทางตา เช่น มีภาวะม่านตาอักเสบ มีภาวะตาติดเชื้อ หรือได้รับการผ่าตัดบริเวณรอบดวงตาเป็นต้นครับ ข้อที่ 4 นะครับ คือผู้ที่ได้รับยาสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ข้อที่ 5 ผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุบริเวณรอบดวงตา หรืออุบัติเหตุบริเวณลูกตาโดยตรง และข้อที่ 6 คือผู้ที่เคยมีประวัติได้รับการฉายรังสีบริเวณดวงตาและศีรษะครับ สำหรับอาการของต้อกระจกนะครับ มีได้หลายอาการ เช่น การมองเห็นตามัวลงนะครับ เหมือนมองผ่านม่าน มองผ่านหมอก หรือมองผ่านกระจกสีชา ซึ่งการมองเห็นจะแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อระยะเวลาผ่านไป หรือภาวะที่มีภาวะสายตาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในภาวะสายตาสั้นหรือสายตายาว ทำให้จะต้องเปลี่ยนแว่นสายตาบ่อยๆ หรือมีภาวะแสงแตกแสงกระจาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะขับรถในเวลากลางคืน อาจจะมีการเห็นแสงหรือเห็นสีผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้ นอกจากนี้แล้ว ผู้ป่วยบางรายอาจจะต้องการแสงสว่างมากขึ้น เพื่อใช้ในการมองเห็นครับ หากมีอาการข้างต้นข้อใดข้อหนึ่ง ก็สามารถที่จะได้รับการตรวจเพื่อวินิจฉัยภาวะต้อกระจกได้ครับ ในปัจจุบันนะครับ วิธีการรักษาต้อกระจกมีเพียงวิธีเดียวก็คือวิธีการผ่าตัดครับ ซึ่งวิธีการผ่าตัดนะครับ แบ่งย่อยได้ออกเป็น 2 วิธีครับ ซึ่งวิธีแรกคือวิธีการผ่าตัดแบบแผลเล็ก ด้วยพลังงานคลื่นความถี่สูง โดยแพทย์เนี่ยครับจะทำการเปิดแผลบริเวณกระจกตา ความกว้างเพียงแค่ 3 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เพื่อใส่อุปกรณ์เข้าไปสลายต้อกระจก ด้วยคลื่นพลังงานสูงที่มีความถี่เท่ากับคลื่นเสียงอัลตราซาวด์หลังจากนั้นจึงดูดเลนส์ต้อกระจกออกมา และทำการใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปในลูกตาเช่นเดิมครับ ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการมาตรฐานนะครับ และไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเย็บแผลหลังการผ่าตัดครับ วิธีที่2นะครับคือวิธีการผ่าตัดต้อกระจกแบบแผลใหญ่นะครับ ซึ่งวิธีนี้จะผ่าตัดต้อกระจกในกรณีที่มีภาวะต้อกระจกที่รุนแรงแล้ว หรือต้อกระจกขุ่นหรือต้อกระจกสุกแล้วนะครับ โดยวิธีการผ่าตัดต้อกระจกแผลใหญ่ แพทย์จะทำการเปิดแผลความกว้างประมาณ 10-15 มิลลิเมตรเพื่อทำการคลอดเลนส์ต้อกระจกออกมา และทำการใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป และหลังจากนั้นจึงมีการเย็บปิดแผลครับ ในปัจจุบันนะครับมีเลนส์แก้วตาเทียมอยู่ 3 ประเภทนะครับที่ใช้ใส่ในคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดต้อกระจกครับ ชนิดแรกเป็นเลนส์ระยะเดียวสามารถมองเห็นชัดในระยะไกล แบบที่2นะครับเป็นเลนส์2ระยะนะครับซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดในระยะไกลและสามารถมองเห็นในระยะกลาง ซึ่งก็คือระยะที่เราสามารถทำคอมพิวเตอร์หรือว่าดูทีวีได้อย่างสบายตาครับสำหรับเลนส์แบบที่3นะครับเป็นเลนส์ที่สามารถมองเห็นชัดได้3ระยะ ซึ่งก็คือมองเห็นชัดได้ในระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะไกล สำหรับวิธีการป้องกันต้อกระจกในปัจจุบันนะครับ ก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดรังสี UV นะครับ โดยอาจจะเป็นการใส่แว่นกันแดดก็ได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการแนะนำที่จะให้ผู้ป่วยนะครับรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เสริมวิตามินนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในงานวิจัยปัจจุบันพบว่าการรับประทานวิตามินครบก็ยังไม่สามารถลดภาวะต้อกระจกได้ครับ จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องแนะนำว่าผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป ควรที่จะได้รับการตรวจตาโดยจักษุแพทย์เป็นประจำทุกปี เพื่อตรวจคัดกรองต้อกระจกและโรคตาอื่นๆเป็นประจำครับ